ว่าจะไปกลับทันเหรอ
ถ้าทางไม่ลื่นไม่กลับ
กลับทันอยู่
ไม่ทันนะ
ไม่ทันกะ
ถ้าทาง ถ้าแดดออกไปนี่ถ้าไปกลับทัน
ถ้าฝนตกมาไม่ได้เลย
ไม่ได้
มัน
เละเลยใช่ไหม
มีทางเรือไหม
ถ้าเรียนต้องไปไม่สำเร็จ
ต้องเดินขึ้นไปอีกไกลไหม
ประมาณสัก1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงอ่ะ เอาไง กลัว
ผมไปไม่ได้
ครับถ้าไปกะว่าถ้าจากนี่ไปถึงภูทาสัก ตอนเนี้ย9 โมง 10 โมงเนี่ยไปถึงนู่นสักกี่โมง
11 โมงไปครึ่งเนี่ย
บ่ายโมงกว่า
โอ้ 2 ชั่วโมงเลยนะ
11 โมง
2 ชั่วโมง
ประมาณสัก2 ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะ
2 ชั่วโมง
ถ้าขี่รถไป
แต่ขากลับ จะกลับทันไหม
ไม่ทันเลย
ไปการ3 ชั่วโมงถ้า ค่อยไป
ไปอย่างนี้ไม่ไหวใช่ไหม
ผมคิดว่าไม่ไหวถ้าแดดออกแบบนี้ถ้าจะไหวอยู่ กลัวฝนตก เขตติดต่อกับเขตพม่าฝนตกเยอะนะ
อ๋อเหรอครับข้างบนนี่ฝนตกเยอะใช่ไหม
ตกเยอะ บางครั้งฝนจากดอยสะดวงลงมานี่ฝนไม่ตก
แต่ข้างบนตก
ข้างบนตก
โอ้ถ้าตกนี่เรียบร้อยเลยใช่ไหม
ไม่เช้าตกเยอะนะ
อ๋อตอนเช้านี่ก็ตกเหรอ
เยอะเลย
ตกทั้งคืนทั้ง
ทั้งตอนเช้านะ
ตอนเช้าอยู่
โอ้เอาไงพี่เนี่ย
ขึ้นไม่ได้อะ
ค่อยไปครับค่อยไปคือ
แต่ว่าจะกลับทันไหมนั่นแหละสำคัญ
ก็คือตามโบถ้าเห็นหน้าโลกขาวยืนส้มแบบนี้สักยืนไว้
ยืมเขา
ยืนขา
<laughs>
ถ้าขาเมียยืนได้
อ๋อยืมโซ่
ยืมขึ้นนะ โอ้มันจะใช้เวลามากเลยนะ
อืม เอาไปที่อื่นครับ อันนี้ขนาดโซ่ยัง เครียดเลย
นี่ใส่โซ่เลยนะ
ต้องไปนะจุก
ฮะ
ต้องไปนะจุก
จะไปสำนักสงฆ์ ปกติถ้าหน้าฝนเขาก็ไม่เข้าออกกันใช่ไหมเนี่ย
อ๋อเยอะเหมือนกันนะ
เอาเยอะแต่
พวกรถมอเตอร์ไซค์นะ
มอเตอร์ไซค์นะแต่ต้องใช้เวลาหน่อย
ไปเวลาหน่อยต้องใช้โซ่
ต้องใช้โซ่
ขนาดภูดอย
เนี่ยเขาไม่มีโซ่นี่บ้านเขาอยู่ไหนกันนะ
มาอยู่ลำบง
อ๋อไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกล
เอาพี่สูเราตัดสินใจยังไงเนี่ย
ขนาดโซ่ยังไม่ค่อยไหว
อันนี้จะถอดโซ่ใช่ไหม
พอล้างเนี่ยนะ ถอดยังไงโซ่กุญแจ
ไม่มันก็ถอดออกมาได้พี่
ขนาดยางบั้งอย่างนั้นน่ะ
ขนาดยางบ้านมันใส่โซ่อีก
ยังต้องใส่โซ่ เราต้องซื้อโซ่สักอันนะ ซื้อที่ไหนโซ่น่ะ
ซื้อที่บ้านครับ
โซ่
โซ่แบบนี้ก็ซื้อที่บ้าน
ในหมู่บ้านมีขายอะ
อ๋อ อ๋อที่บ้านมีขายเหรอ
ก็สั่งไว้เขาทำให้
อ๋อเขาทำเองเหรอ
เขาไปซื้อเหรียญนี่ ซื้อเหรียญจะหัก ถ้าไปซื้อเหรียญที่นักเรียน
อืม แล้วเราเวลาติดยังไงคล้องเหรอวะ
ของอาตะปูของไอ้ ต่อข้อต่อ
อืม
ถอดโซ่ออก
เนี่ยจับง่ายนะพี่ ง่ายของอยู่
อ๋อมีตะขอ อ๋อง่ายเลย
เวลาไปไหนเวลาใส่ เสื้อสบาย